สวัสดีค่ะ <coughs> ตอนเช้า วันนี้วันที่สองของการงดน้ำตาล เมื่อวานก็คือโหย เพราะเคยกินน้ำหวานเนาะ วันนี้โหย แต่ก็จะเฮ็ดต่อล่ะค่ะ มันเป็น challenge ไปแล้ว เพราะต้องการลดน้ำหนัก ต้องการลดไขมันเลว <laughs> เออ เป็นจั่งใดเนาะจ้าเพื่อนๆ ทักทาย ถามข่าวถามคราว เงียบเนาะ เสาร์อาทิตย์ข้อยเงียบมาก เมื่อวานดีขึ้นนิดนึง เออ แต่เมื่อวานคอนเทนต์ดี คอนเทนต์เนื้อหาดีมาก ได้จากการฟังธรรมะธัมโมแหมค่ะ จับปะติดปะต่อแล้ว ดีมากเลย แต่บ่รู้ คิดว่า <laughs> บ่ส่งคือเก่า ระบบไม่ช่วยเรา เราดันแล้ว ก็ไปเยี่ยมเพื่อนออกจนปวดแขนแล้วเดี๋ยวนี้ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิได้ไปนวดบ่ ปวด ปวดมาก เพราะมันพิมพ์แหมค่ะ ไมโครโฟนมีไหม มี ค้นหาไมโครโฟน เมื่อพูด คำเว้า ตัวอักษร อาจจะเป็นเสียงหลอดไร้ฟันเฮาบ่ชัด ผิดเพี้ยนไปหมด น้อยมากที่สิใช้ ดูแลเพื่อนเหมือนเพื่อนดูแลเราเนาะค่ะ คำนี้เป็นจริงเด้อ เพราะเพื่อนมาหายอดวิว ข้อยก็มาหายอดวิว ฉะนั้นการดูแลเพื่อนเหมือนเพื่อนดูแลเราดีที่สุด ไปกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เพื่อน นั่นคือกำลังใจ และนั่นคือยอดเหรียญยอดเซ็น แม่นบ่ค่ะ เฮ็ดให้โลด เพื่อนเฮ็ดให้เฮา เฮาก็เฮ็ดให้เพื่อน เหมือนเมื่อวานมีแต่คนบอกว่าเหรียญวิ่งดี ยอดเซ็นวิ่งดี เนาะค่ะ แต่สิ่งที่เรา เฮาได้เรียนรู้จากเพื่อนนะค่ะ <coughs> ภาพนิ่ง ถ้าเราจะสื่อ มันมีคนช่วงนี้มันหาปลา หมายถึงจับปูจับปลาไหมคะ สื่อให้มันเห็นตามจริงที่คุณแคปชั่น แคปชั่นกับกับภาพมันต้องไปนำกัน แฮชแท็กนำ เหรียญมันก็สิวิ่งดีเด้อเพื่อนๆ เพื่อนๆเบิ่งของคอนเทนต์เพื่อน ช่องใหญ่ๆที่เขาถ่ายภาพแล้วเหรียญมันวิ่ง แค่ภาพเดียวได้หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญน่ะ ต้องเบิ่งให้ดีค่ะ เบิ่งให้เขาชัดๆ แล้วเอามาใส่กับเจ้าของ มันหน้าปลา หน้าปู หน้าหยัง <coughs> เจ้าก็เฮ็ดได้ <coughs> เบิ่งของเขา เรียนนำเขา ข้อยถือว่าคอนเทนต์เพื่อนคือบทเรียนของเฮาเลย เขาคือเหรียญวิ่งดีวะ ภาพเดียวได้สองเหรียญ สามเหรียญ ให้เฮาเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ <coughs> หวัดยังคงอยู่ <laughs> แต่ก็อยากเว้าคือเก่า ให้กำลังใจ กำลังใจกับเพื่อน มันเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพื่อนได้ไปต่อญ้อนกำลังใจ มียอดวิวก็ไปต่อได้ แม่นบ่จ้า เพื่อนๆ ให้กำลังใจเด้อ